สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณสะพานข้ามทางรถไฟ นะครับบริเวณใกล้ๆกับคลองชัยนาทป่าสักนะครับ สะพานข้ามทางรถไฟก่อนจะเข้าเมืองลพบุรีนะครับ ตอนนี้เทสแลบ การเกือบจะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู ตรงปลายสะพานอีกทีนะครับนี่ครับคือสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ เออแหมเพื่อนฝูงมาต้อนรับกันเต็มเลยนะครับเกลียวกราว นะครับผมตอนนี้ผมจะเดินไปที่สะพานรถไฟนะครับก่อนเข้าจังหวัดลพบุรีนะครับ ครับนี่คือเส้นทางรถไฟนะครับขึ้นสายเหนือนะครับมาจากสถานีบ้านกลับนะครับวิ่งขึ้นเข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับตรงนี้เป็นถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับที่มาพาดผ่านทางรถไฟตรงนี้นะครับ มีทั้งถนนเส้นเก่าและตอนนี้จะมีการขยายขยายถนนเป็นถนนเส้นใหม่นะครับ ตอนนี้งานสะพาน เทคอนกรีตทับสแลบไปเกือบหมดแล้วนะครับผม เดินมาเรื่อยๆนะครับ ครับตรงนี้เป็นยูเทิร์นนะครับอันนี้วิ่งมาจากอำเภอหนองโดนนะก็วิ่ง มาถึงตรงนี้เขาปิดการจราจรนะครับแล้วก็เลยต้องวิ่งเลาะมาใต้สะพานนี้นะครับยูเทิร์นที่ทำใหม่เนี่ยครับข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ สะพานข้ามรถไฟตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้เป็นฐานรากนะครับตรงนี้เป็น ถนนที่วิ่งมาจากอำเภอหนองโดนนะครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็ข้ามถนนตรงนี้นะครับแล้วก็ไปลอดใต้สะพานมาฝั่งโน้นนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยเขามีฐานรากนะครับที่ทำเสร็จไปแล้ว แล้วก็ข้ามคลองตรงนี้นะครับ เนี่ยข้ามคลองยังไม่ได้วาง I-girder ครับวางถึงโน้นนะครับ แล้วตรงนี้เขามาขุดฐานรากนะครับ เพื่อที่จะเตรียมทำสะพานข้ามคลองชัยนาทป่าสักนี้นะครับ นี่ฮะ มีการทำฐานรากตรงนี้นะครับก่อนที่ จะข้ามไปสู่คลองชลประทานชัยนาทป่าสักตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับตรงนี้ คลองชลประทานชัยนาทป่าสักนะครับที่ผม มารีวิวเรื่องการก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำใหญ่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ตอนนี้เนี่ยเขาได้เทคอนกรีตทั้งหมดจบแล้วนะครับแล้วก็ เทเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเดินบนสะพานให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นถนนขึ้นทางรถไฟเดิมนะครับตรงนี้เป็นถนนเส้นเก่า ผมจะพามาดูตรง เอ่อบริเวณ ตรงนี้เป็นสะพานใหม่นะครับ สะพานข้ามคลองชัยนาทป่าสักสะพานใหม่นะครับได้ทำ cross beam เสร็จแล้วนะครับ แค่มารีวิวให้ดูเรื่องความก้าวหน้าของงานก่อสร้างนะครับ นี่ฮะมีส่วนของ slope ตรงนี้ผมยังไม่ทราบว่าเขาจะ เอ่อ ใช้อะไรเป็นตัวพื้นนะครับ เหมือนเพิ่งวาง I-girder หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกับมีการฝัง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวคอยดูอีกทีนะครับว่าตอนนี้เขาจะวางด้วยอะไรนะครับ แล้วจะมีวิธีการอย่างไรนะครับในการวาง ตอนนี้น้ำมาเยอะเลยนะครับ ครับตรงนี้ก็คือคลอง ชัยนาทป่าสักข้ามมาถึงฝั่งนี้นะครับ เขาทำพื้นไว้ ฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ เขาทำพื้นไว้ฝั่งหนึ่งแล้ว นะครับ พื้นช่วงพาดนี้นะครับ ไปหนึ่งสแปนนะครับ หลังจากนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของแอปโพสแลบนะครับ แล้วก็จะไปต่อกับคลองโอ้โหตรงนี้คลองเยอะมากจริงเลยครับบอกไม่ถูกตรงส่วนนี้มีคลองสามสี่คลองทางรถไฟเพิ่มโอ้โหสะพานบานเลย เริ่มตั้งแต่ คลองตรงนี้นะครับ ผมผมเห็นตรงนี้สร้างเสร็จนานแล้วนะครับคลองตรงนี้ ตรงบริเวณจุดเริ่มต้นโครงการขยายถนนเนี่ยนะฮะ ตรงส่วนแรกเลยเป็นคลอง อะไรสักอย่างครับมี เรียกว่าทดด้วยนะครับอยู่ตรงนั้นนะฮะ ประตูระบายน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองคลองหนึ่งนะครับ เนี่ยเป็นคลองคลองหนึ่ง โอ้โห คลองคลองนี้เนี่ย ก็เหมือนกับคลอง ชลประทานชัยนาทป่าสักเนี่ยจะมีคลองซอยข้างๆ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ พอมาเป็นคลองซอยนี่นะครับก็จะเป็นคลองชัยนาทป่าสักใหญ่แล้วก็เป็นคลองซอยอีกทีแล้วก็เป็นสะพานข้ามรถไฟอีกทีนะครับโอ้โหเยอะแยะแต่แป๊ะไก่เลยนะครับบอกตรงจากถนนตรงนี้ที่วิ่งมาเนี่ยต้นตรงนี้ครับใกล้ๆเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นโครงการนะครับวิ่งมาถนนตรงนี้นะครับ ข้ามลำน้ำข้ามเอ่อทางรถไฟด้วยนะครับแล้วก็ไป ถึงจุดตัด ของโครงการรถไฟทางคู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็มีการบอกด้วยนะครับว่า ตรงจุดที่ผมอยู่เนี่ยครับอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าวิ่งไปถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปหนองโดนนะครับแต่ถ้าข้ามไปแล้วจะไปฝั่งนู้นมาห้ามไปนะครับเขาปิดการจราจรนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวผมพามาดูเขาเปิดฐานรากอยู่กันนะครับ พาเดินตั้งแต่จุดนี้ไปจนถึงปลายสะพานเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างครับไปกับผมนะครับโอเคไป ครับนี่ครับผมพามาดูตรงทางขึ้นสะพานนะครับ แล้วตรงส่วนนี้ก็จะวิ่งไปที่ จุดตัดของโครงการรถไฟทางคู่นะครับเห็นไหมมีลอนชิงกันทรีอยู่นั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวก็วิ่งขึ้นสะพานข้ามรถไฟนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ